ปัจจุบันหญ้าเทียมมีความหลากหลายรูปแบบในท้องตลาด เนื่องจากนวัตกรรมและเทคโนโลยีของผู้ผลิตที่แตกต่างกัน ไม่ว่าจะเป็นวัตถุดิบในการสังเคราะห์ รูปแบบลักษณะเส้นใย เครื่องจักรและวิธีการทอ ซึ่งสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่จำเป็นอย่างยิ่งในการวัดคุณภาพของหญ้าเทียมทั้งสิ้น ซึ่งผู้ซื้อจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องศึกษาให้ละเอียดก่อนการเลือกซื้อ หญ้าเทียมถือเป็นหัวใจหลักที่สำคัญที่สุดของสนามฟุตบอลหญ้าเทียม เพราะเป็นสิ่งที่ผู้เล่นรับรู้ได้โดยตรง ทั้งการรับรู้จากการเล่น การกระเด้งของลูกบอล ความนุ่ม และที่สำคัญที่สุดคือ การบาดเจ็บเนื่องจากการล้ม ซึ่งหญ้าเทียมอาจไม่มีคุณภาพ ก็อาจนำไปเปรียบเทียบกับสนามอื่น ทำให้เกิด feedback เป็นลบเมื่อนำไปพูดต่อ Landon Corp ดำเนินธุรกิจทางด้านระบบพื้นหญ้าเทียม สามารถแบ่งได้เป็น 4 ประเภทใหญ่ ๆ คือ 1. หญ้าเทียมเพื่อสนามกีฬา 2. หญ้าเทียมเพื่อภูมิทัศน์ 3. หญ้าเทียมเพื่อสนามเด็กเล่น 4. หญ้าเทียมเพื่อการตกแต่ง โดยมีนโยบายบริษัทอยู่ภายใต้สโลแกนที่ว่า We serve the high quality นั่นก็คือการบริการและคุณภาพระดับสูงสุดของผลิตภัณฑ์ในเกรดพรีเมียม เราสามารถให้บริการและนำเสนอสินค้าที่มีคุณภาพในระดับพรีเมียมแก่คุณ ทั้งในงานจัดสวน ตกแต่งภายใน การจัดบูธ และโดยเฉพาะอย่างยิ่งหญ้าเทียมสำหรับสนามฟุตบอล และสนามฟุตซอล เรามีทีมงานติดตั้งมืออาชีพ ที่ผ่านการเรียนรู้และการฝึกฝนงานติดตั้งหญ้าเทียม มาจากผู้ผลิตที่ผลิตสินค้าให้เรา ซึ่งได้มาตรฐานตามที่ฟีฟ่ากำหนดทุกประการ รวมถึงมาตรฐานการติดตั้งด้วยเครื่องจักรแซนมิติก จากเยอรมัน เนเธอร์แลนด์ และสหรัฐอเมริกา We are the best premium quality ด้วยการคัดสรรแหล่งที่มาของสินค้าและผู้ผลิต สินค้าจากเราล้วนแล้วแต่เป็นสินค้า World Class Premium ซึ่งเป็นสินค้าที่ผลิตจากทวีปยุโรปและทวีปอเมริกา รวมถึงกระบวนการในการผลิตสินค้านั้น จะต้องผ่านการรับรองคุณภาพอุตสาหกรรม ในระดับสากลของโลกคือ ISO 9001 และ ISO 14000 มาตรฐานการส่งออกยุโรป และซึ่งทำให้เราและลูกค้าของเราสามารถมั่นใจได้ว่าสินค้าที่ใช้นั้นมีคุณภาพในระดับสูง การดำเนินการติดตั้ง โดยมีหลัก 4 ข้อสำคัญคือ 2 ป 2 ส ประโยชน์ ประหยัด สะดวก สวยงาม 1. งานออกแบบและอนุญาต 2. งานวางแผนการผลิตสินค้า และตรวจสอบสินค้าก่อนนำเข้าประเทศและติดตั้ง 3. งานปรับพื้นที่ groundwork และทำระบบระบายน้ำตามมาตรฐานทางวิศวกรรม 4. งานโครงสร้างอาคารและระบบไฟฟ้า 5. งานวางแผนการติดตั้งหญ้าเทียม 6. งานปูหญ้าเทียม 7. งานควบคุมการโรย infill ตามมาตรฐานของผู้ผลิต ด้วยเครื่องจักรแซนเมดิกจากเยอรมัน Earth and Turf จากสหรัฐอเมริกา 8. การตรวจสอบความเรียบร้อยก่อนส่งมอบและบริการหลังการขาย ก่อนการนำสินค้าทุกชนิดเข้ามาจำหน่ายสู่ตลาดนั้น ทางเราเครือแลนดอนได้คำนึงถึงคุณภาพของสินค้าเป็นหลัก ในกระบวนการและขั้นตอนการผลิตสินค้าที่มีคุณภาพ แม้กระทั่งการพิจารณาถึงวัตถุดิบที่นำมาผลิต การควบคุมและการตรวจสอบคุณภาพการผลิต นโยบายในแนวทางผลิตของเรานั้น นอกจากจะมีคุณภาพแล้ว ยังต้องไม่เป็นสินค้าที่ก่อให้เกิดปัญหาต่อสิ่งแวดล้อม ด้วยสินค้าและบริการอย่างจริงใจ ทั้งก่อนและหลังการขาย ด้วยจุดยืนในการดำเนินธุรกิจด้วยความจริงใจ และซื่อสัตย์ภายใต้นโยบายของบริษัทที่ว่า We serve the high quality ดังนั้นในการเลือกใช้สินค้าของเรา ท่านจึงมั่นใจได้ถึงคุณภาพและการบริการอย่างมืออาชีพของเรา เพื่อให้ได้ความสำเร็จของงานตามมาตรฐานสากล เรื่อยมาจนถึงกระบวนการผลิต การตรวจสอบคุณภาพสินค้า การติดตั้ง การบริการหลังการขาย การรับประกันสินค้า ผลผลิตทุกอย่างของ Landon ล้วนมีการรับประกันอายุการใช้งานที่เหมาะสม นี่เป็นเพียงส่วนหนึ่งของความแตกต่าง จากเราที่มีให้ลูกค้าอย่างคุณ